สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฝน Toyota นะคะ เราจะพามารีวิวรถ Revo นะคะ Zedition ตัวตอนครึ่ง ตัวแต่งมีอะไรบ้างนะคะ ด้านนี้นะคะพี่ ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับครอบนะคะ กระจังหน้าสีแดงตัวสีและยังไม่พอค่ะ ยังมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตด้านล่างค่ะ ใกล้ๆเลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุด S-sporty นะคะ ชิ้นหน้า ด้านข้างค่ะ สวยๆเลยล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ พร้อมยาง all terrain นะคะ เป็นยางสองถนนเหมาะกับทุกสภาพถนนค่ะ และนอกนั้นยังไม่พอนะคะ ด้านข้างตามฝนมาเลยค่ะ สติ๊กเกอร์นะคะ ด้านข้างจะเป็นตัวลายสกอตเฉพาะนะคะ S-sporty นะคะ Connect ค่ะ และสเกิร์ตด้านล่างนะคะ สีขาวตัดแถบแดงดำค่ะ นี่เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะคะ ด้านข้างแค่นี้ด้านบนค่ะ <laughs> สวยๆเท่ๆค่ะ สวยไหมคะ <laughs> ตอนนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ทรงแนบติดด้านหลังเท่ๆ ไม่มีไม่ได้นะคะ ด้านล่างค่ะ เหมือนเดิมค่ะล้อแม็กนะคะ ลายแม็กสามารถเลือกได้นะคะ นี่เราจัดมาเฉพาะเลย ด้านหลังค่ะ ชุดนี้ค่ะพี่ จะเป็นสปอยเลอร์เท่ๆ เหมาะกับวัยรุ่นนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถ และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีชุดสติกเกอร์นะคะ ด้านหลังตัวฝาฝาท้ายกระบะค่ะ หลักๆของเราจะมีการตกแต่งเท่ๆอย่างนี้นะคะ